โอ้
มันต้องสะอาดครับ
นี่ครับ นี่คนรักรถ ของแท้เลยครับ แต่ละคันของเสียตินนี่ต้องสะอาดครับ ตั้งแต่คันแรกเลยคันของทอทงเนาะ อู้คันนั้นนี่ดูแลรักษาดีมากครับ นี่
โอ้ยพอตะเกอยู่ก็ถือกระบอกจารบี
ตีดเฮ้
<laughs> นี่
ยตีดเฮ้ยตีดเฮ้ย
ว่าแล้ว
ตีดเฮ้ยนี่อ่านซ้อนมันกันเจ๊เอง
ครับ เวลาเท่าแกไม่อยู่ก็เสียงอย่างงี้งานงานงาน
เรื่องใดจัด
พอเท่าแกอยู่ทำท่าถือกระบอกจาระบี อัดทีละจึกสองจึก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคอยู่
โอเคไม่อยู่นี่
ครับเชือกตัว
เสียงดังแค่ไหนก็ไม่ได้สน
ครับ นี่ครับ ต้องบ่นครับ ไม่บ่นไม่ได้ต้องกระตุ้น
บางคนน่ะ ในกระบอกไม่มีจารบีหรอก
ทำท่าป่ะ
ถ้าอัดนั่นแหละ
คนนี้ใช่ไหม
ฮะ
คนนี้ไหม
ไม่บางคน
อ๋อบางคน
นี่จะว่าก็ว่าไป
ใครไปว่าอะไรจานชายนะ
เอาเร็วเร็วเร็วยก
ฮะ
ฮะ
ไม่ FC ที่ไหนไปว่าจานชาย
โอ้ไม่รู้แล้ว
มานะพี่อัดตรงที่ ไม่ยกก่อนวะ นั่นนะตรงใต้นั่นนะ
ไม่มันต้องยกเพราะว่าในกระบอกมันไม่มีจระบี
น
เหรอ
ครับ
ี่รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
อันนี้บังเลยสิเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กนะครับ ยังอยู่กับอาจารย์ชายครับหรือว่าชายไปนาอ๋อชายบ้านนา นี่ครับ เมื่อวานนี้บอกบ่นน้อยใจ FC บางคนนี่พิมพ์มาไม่ดีครับ
ถ้า
FC ก็ชอบว่าคนแก่ครับคนแก่ก็น้อยใจเก่ง <laughs>
เขาเรียกว่าหัวล้านเสมอรึม
อ๋อดูคลิปอยู่
<laughs>
โอ้ทำไมต้องทำคลิปอย่างนั้นน่ะ
หัวล้านเสมอรึม
บ่ หัวล้านจริงบ่
จริง จะบีบานโยโมรนี่อ้อยอัด
สมัยที่อาจารย์ชายขับแมคโครนี่ผมยังไม่เป็นรถเลยครับ ยังขับหกล้อยังไม่เป็นเลย
บีบานโยโม
<coughs>
อ๋อ
จารย์ชายนี่ขับรุ่นไหนคันแรกเลย
กาโต้
กาโต้
นั่นแหละ
ปฏิโท ยุค90นี่นั่นนะ
นั่นแหละ กาโต้กาโต้ กาโต้ แล้วก็โคโมสุ
ใช่ไหมไอ้รุ่น3นะ
นั่นแหละ
ไอ้รุ่น3ตระกูลโกงนะ
นั่นแหละ
อ๋อโคมาสู่ร้อยเนาะ
ครับ
ตักดินเร็วครับอาจารย์ชายนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่เร็วหรอกช้าแต่
บับบับปุ๊บบับสมัยก่อนเนาะ ทุกวันนี้ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ เพราะว่าอายุมากแล้ว
เก๋าไง
เก๋า เก๋านี่คือโรคใช่ไหม
โรค
<laughs> โอ้เจ้าโอ้เกือบล้ม โอ้ถู ถูเอาเลขมาวันนี้เลขออกดิ
ฮะ
วันนี้หวยออกอ่ะถูเอาเลข
ไม่ออกว่ะ
<laughs>
ไม่มันต้องให้แบบ สวยๆหอมๆหน่อยข้างในอ่ะ
เนาะ
รถมันสะอาดมันก็น่าขับดิ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ภายในสะอาดมันน่าขับ
เข้าไปนี่มันมีแรงป่ะ
ใช่ เข้ามาแล้วมันหอมพี่ หอมกลิ่นแท็กซี่อ่ะ มันดูสะอาดตาด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
นี่ครับ <coughs> ตื่นเช้ามาขอให้มีงานทำก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ
รถไม่ต้องมือป้ายแดงหรอกเนาะ
ใช่ โอ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ทำป้ายแดงแล้วพี่เอ้ย
เนาะ
ไม่ได้ต่างกันหรอก ทำงานอ่ะ
ป้ายแดงนี่ตื่นเช้ามาไม่มีงานนี่เหนื่อยเหมือนกันเด้เนาะ
เหนื่อย
อืม
นั่นให้เหนื่อยเลย ป้ายแดงมันต้องหางานทำตลอด
ครับ
เนี่ยพวกนี้นะพี่ถ้าเราขยันขัดเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เนื้อมันจะอยู่ดีครับ
อ๋อยางมันไม่เสียป่ะ
ใช่ยางมันไม่เสีย ถ้าเราขัดแท็กซี่บ่อยๆครับ
ยางมันไม่กรอบเนาะ พูดถึงถ้ายางนี่กรอบปุ๊บมันก็จะ control ยากเหมือนกันนะเนาะมันแข็งเนาะ
ใช่ ใช่ ความชอบเนี่ย
นี่ครับ
รถน่ะ สมมติคนอื่นมาเปิดเห็นเนาะอู้
ครับ
ภายในไม่สะอาดมากเลย มันบ่งบอกถึง
อืม
ว่าคนคนนั้นน่ะ รักษารถได้ดี
ใช่ครับ
ครับ โอ้
แจ๋ว
แต่ทุกวันนี้นะเซนิ่ม
ครับ
แค่แต่แรงดึงกระบอกยังไม่มีเลย
ไม่มีเลย อู้
ดูอ่ะ
จานแล้วจะได้กินข้าวใหม่กับเขาไหมนี่ หยอกเด้อ
วางมาดึงร่องให้หน่อยไอ้ดึงอันนี้หน่อย
ฮะ เกาะเลยเกาะเกาะ จานเกาะ
ไม่มัน
เกาะอย่างนั้นดีกว่าครับ บีบก่อนตึ๊ด อู้ไม่ออกป่ะ อ้าวดึงโอ้ ล็อกมันไม่ได้ฮะ
เอ๊ะ กันอุ้ยจับ
พังแล้วมั้ง เนี่ยนะอ้าวดึง โอ้ ล็อกกึ๊บ โอ้จานชายสั่นครับ สั่นจริงเนาะพี่ชายเนาะ
ฮะ
แกสั่นไหม
โอ้ ไม่สั่นหรอก
ยังไม่ได้ถอนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
นี่ครับความฝันของหลายๆคนครับ ผมก็อยากมีนะ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก
ได้
ฮะ
ได้
ไม่ได้หรอกจาน
ได้อยู่พี่ได้อยู่ เอาน้ำมาเปิดให้หน่อยดิ เอาน้ำมาอะไรเยอะแยะเนี่ย เนี่ย เอามาทำอะไรเยอะแยะ
ผมกินน้ำเยอะ
เยี่ยวบ่อยไหมล่ะ
บ่อย
ต้องมีขวดโถไอ้เยี่ยวอยู่ข้างในรถไหมนี่
ไม่ต้อง
<laughs> สวยครับ104นี่มองยังไงก็สวยครับ รูปทรงมันได้ สัดส่วนมันโอเคครับ ชอบมากครับ104ทำงานนี่งานเล็กก็ได้งานใหญ่ก็ดีครับ
ชอบไปตอนหลังหรือเปล่า
ฮะ
ชอบไปตอนหลังหรือเปล่า
104เนี่ยนะ <laughs> จารย์ชายนี่ประวัติไม่ธรรมดานะครับเรื่องนี้
เท่าคนบางคนหรอ
นี่ ชอบดูหนังครับจารย์
นั่งอะไร
หนังแอคชั่น
นี่ว่าแต่เขา
แกชอบส่งสมัยแผ่นครับแกจะให้ผมเอาแผ่นไปดูที่บ้าน
เนี่ย
เอาไปศึกษา
เป็นหาบอ่ะ
เป็นหาบ
เอาเป็นหาบจริงๆเด็
ยุคหนังแผ่น
ถ้าผมเป็นพี่นะ ผมไม่ปั้นให้เปื้อนมือหรอก
ไม่เปื้อนยังไงก็ไม่เปื้อนด้วย
ทำไงเอาไม้ป่ะ
หัวไม้มาเขี่ยเขี่ยยัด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  ยัดยัดยัดได้สูตรมาจากนมเสก
จำได้อยู่
นมเสกอย่างนี้เลย
ครับไม่มีเปื้อน
ครับ ผมเห็นแกทำมันคือเว้ย
แต่ฝีมือนะ
ไม่มือ
หนุ่มเสกขับรถฝีมือ
นมเสกขับ
สะอาด
ตูด ตูดไม่ให้ลายเลย มีกองดินนี่ปัด ปึ๊ดเนี่ย
เวลายืน
ผมไปนั่งดูแกขับปุ๊บผมเลยเอาตามแกไงเออเข้าท่าเว้ย
ที่ยืนนี่เรียบ
ยืนต้องเรียบ ไอ้ตูดเนี่ยอย่างบางทีคนเราขับเราไม่ค่อยไม่รู้เนาะผมไม่ได้สนใจตูดหรอก
ครับ
ผมไปเจอหนุ่มเสกเท่านั้นแหละผมเห็นแกขับ เขาเอ๊ะทำไมเขาต้องมาปัดกองดินวะ พอมองไปอ๋อปัดเพื่อไม่ให้ตูดมันชนนี่เอง
ครับไม่ให้ตูดลาย
ไม่ให้ตูดลาย
รักษารถ
เขารักษาตูดวัดลืน
แกวางมือแล้วมั้ง น่าจะขับ10 ล้อแล้ว
ขับรถพ่วง ขับรถพ่วง
ขับพ่วงอ๋อ
โอ้พี่
หนุ่มเสกอยู่โซนละหารทรายครับ
ทำไมไม่บีบใส่ในถัง
<laughs>
เนี่ย บีบใส่ในถังเนี่ย รู้ไหมว่ามันแพงอ่ะ
<laughs> ส่วนมากคนมีฝีมือช่วงนี้ก็จะวางมือหมดแล้วครับอายุอานามก็จะมากสายตาก็เริ่ม ไม่ค่อยดี
อันนี้มันเข้าตรงไหนพี่ แค่สลักไม่มีบอก สลักมีไหม
ไม่มี
มีไหมนะ
อย่างอาจารย์ชายนี่ก็วางมือแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อาจารย์ชายนี่วางมือนานแล้วครับ แต่ด้วยความจำเป็น ต้องมาช่วยงานครับ
เฮ้ย
เป็นงานด่วนครับงานเร่งด่วนอาจารย์ชูกลับบ้าน ก็เลยต้อง
จันทู กลับปุ๊บมีงานมาเลย ก็เลยไม่อยาก
<laughs> ไม่อยากรบกวนเนาะ
โทรตาม
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่งไปเนาะ
ครับ
ก็เลยไปพักอยู่บ้าน
ให้โอกาสเนาะ นี่ครับเท่าแก่
หน่อยก่อน
สุดยอดเลยครับ มีความเข้าใจครับ ว่า
เดี๋ยว ไปถึงบ้านเรียกมาอีกแล้ว
เราตั้งใจ
นั่นแหละ
เหมือนเขาเหมือนเราเนาะ เราตั้งใจว่าไปบ้านแล้วเอาเท่าแก่โทรตามอีกแล้วเอาเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าจะมีงานด่วนเนาะ
ครับ ใช่
ทีนี้พอถ้ามีสเปรย์อย่างนี้ก็
ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
ตลอดเลยวะ
โดยส่วนมากถ้าคนขับอยู่ไม่มีงาน พอคนขับกลับบ้านปุ๊บมีงาน
เสียงโทรศัพท์ดังแล้ววะ
แต่จริงๆจริงๆงานมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะฝนมันตก
ครับ ก็พอดีครับอาจารย์ชูได้พักผ่อนวันสองวัน ทางนี้ก็ มีมือสำรองครับหรือว่าอาจารย์ชายคอยช่วย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ